เดินเมานิ่งๆ ฝนจะมาอีกแล้ว วันนี้พาน้องมา warm หน่อยครับ ไม่ใช่น้องดิ เรียกว่าพี่ดีกว่าครับ เกิดก่อนผมอีก ก็ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ไม่มีงาน จอด แต่ก็ออกบ้างครับ เดินเบานิ่งๆ เดินเบานิ่งๆเลยครับ ก็ มีหลายอย่างครับที่ต้องทำ อีกหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยๆทำไปครับ ก็ ค่อยๆปั้นไปครับ มันอยู่ในมือเราละ รู้เลยว่าทำรถทีหนึ่งนี่ หรือว่าการปั้นรถที มันใช้เงินจริงๆ จริงอย่างที่ว่าพ่อผมบอกเลยครับ เรื่องจริง เพราะว่าทำเอง ถึงรู้ ข้างหลัง ก็ มีเยิ้มครับ มีเยิ้มบ้าง เดี๋ยวก็ไล่เก็บไปครับ โปรเจกต์ผม ตัวนี้ โปรเจกต์ผม อ้าว ดับซะแล้ว ใส่น้องจะเหนื่อย มีอะไรครับ พาออกวิ่ง วอร์มยางหน่อย ก็ฝนมาอีกแล้ว <sighs> ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเอาน้อง เอ้ย เอาพี่กลับบ้านละ